เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เงาเสียงเงาเสียงเงาเสียง
วันนี้เป็นศิลปินนักร้องสำเนียงใต้ที่แบบคลาสสิกมากมาลีฮวนน่า
โอ้ เออนี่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 ที่ผมอยากเจอมานานแล้ว
อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าครับ
เชิญคร
เชิญพับเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ไข่ครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ เฮ้ยเพิ่งเห็นตัวเป็นๆ
โอ้ฮะ
ผมนึกว่าแก่มากแล้วเอาคุณเรียกอาจารย์ไข่โอ้โหดูแบบแก่มากเลยอ่ะ
เรียกเพราะเป็นอาจารย์สอนศิลปะจริงๆอ่า
อ๋อ อาจารย์เป็นอาจารย์ศิลปะอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่แผนศิลปกรรมสาธิตศิลปากรนครปฐม
อ๋ออยู่ศิลปากรนี่เองนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
อ่า
อาจารย์กับติ๊กกินสีนี่รุ่นเดียวกันไหม
พี่ติ๊กรุ่นพี่ผม
เรียกพี่ติ๊กเลยเหรอ
รุ่นพี่ผมสี่ปี
จริงป่ะฮะโอ้โหติ๊กกินสีใกล้เข้าโรงเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมี
วันนี้ไม่ใช่คนเดียวนะครับที่มาบอกว่าจะเป็นเงาเสียงบอกว่าเหมือนมาลีฮวนน่ามากเนี่ย
ครับครับ
มาสี่คนเลย
มีสี่คน
ครับ
เราแข่งทีเดียวสี่คนเลยเปล่า
ไม่ได้ฮะจับเป็นสองสายฮะ
สองสองเจอกันเหลือหนึ่ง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 นี่ปั๊บอาจารย์ตัดสินเลย
อาจารย์เป็นคนตัดสิน
ว่าให้คนไหน
ครับ
มาเลยครับเงาเสียงทั้งสี่ท่านเลยครับ
นี่ครับ
นี่ถ้าเดินเข้าบ้านคนนะคนก็ไล่ออกมาหมดเลยเนี่ย
ผมถึงว่าเมื่อเช้าทำไมตำรวจเยอะจังวะ คุณไปเอาโจรอะไรที่ไหนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แล้วมี
เออเหมือน
มีคนมาชี้ตัวไหมแบบชี้ตัว
เออเหมือนอยู่ในโรงพักแล้วแบบว่าเจ้าทุกข์มาชี้ว่า
เออ
คนไหนครับที่เอากระเป๋าตังค์คุณไปฮะคนไหนฮะ
ชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ชื่อพุทธบวรลาแอนครับผม
ไลแอน
พุทธบวร
ราแอนครับ
ไลแอนไลแอนนี่ไลแอนนี่เป็นฝรั่งหรือไงหรือว่าลูกครึ่งหรือว่าอะไร
ลาแอน
อ๋อ
น่าจะเป็นนามสกุลสีใสมากกว่านะ พุทธบวรชื่อพุทธบวร ชื่อนั้นชื่ออะไรไอเสียง
ชื่อเสียง
ไอเสียงไอเสียงไงก็เดี๋ยวก่อน
อ่าที่คนแรกนะคนแรก
คนแรก
คนที่สอง
ไอคนที่สองผมหน้าผมคุ้นมากสวัสดีครับสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
นะคุณคุณคนนี้น่าคุ้นมากเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อศพชัยครับ
สบชัยนะสบชัย
ไกยูนเสนหรือเปล่า
ศพชัยไกยูเสน
บอสอะไรเนี่ย
ฟอร์ดใช่ไหมฟอร์ด
อะไรครับคุณฟอร์ด
ใช่ครับ
ฟอร์ดแกจะไปเรียนเสียงเขาเหรอ
คือวันนี้ผมมาด้วยใจครับอาจารย์
เป็นเกียรติมากเลยครับ
เกลียดมากเลย
เป็นเกียรติผมมาก
คือผมผมผมคาใจกับอาจารย์ไข่มานานแล้วครับ
ว่า
ทำไมทำไม
เพราะว่าเพื่อนผมคนหนึ่งอะครับเขาเขาเขาห้าวๆออกจะเป็นทอมหน่อยครับ
ครับ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงครับใช่ครับแล้วแล้วทีเนี้ยทุกครั้งที่เห็นอาจารย์ไข่ออกทีวี
ผู้หญิงเป็นทอมเหรอ ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะไปเล่นตามโรงเบียร์ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะไปนั่งตาเยิ้มแล้วเขาก็จะหลงรักเขาจะ
ครับ ชอบ
อ่อนละเขาจะอ่อนละทวย
ออกหญิงเลย
อ๋
อ
เขาจะอ่อนเขาจะเป็
อ
๋อ
นผู้หญิงเฉพาะต่อหน้าอาจารย์ไข่เพราะฉะนั้นผมสงสัยมากเลยครับว่า
เฮ้ยเป็นผู้หญิงเฉพาะต่อหน้าอาจารย์ไข่ ที่ดูธรรมดาเป็นทอม ไปเป็นทอมเฮ้ยว่าไงว่าไงฮะว่าไงฮะ
วันนี้ไปไหนวันไหนวันนี้ไปไหน
ไปฟังอาจารย์ไข่อะ
ใช่อย่างนี้เลยใช่เลยพี่โอ้โหเพลงเพลงอาจารย์นี่ระดับเปลี่ยน
เปลี่ยนพฤติกรรมทางเพศของเขาเลยอ่ะ
เปลี่ยนทอมได้
เงาเสียงมาเลน่าหรือมาเลน่าไม่เคยมีอะไรเป็นชิ้นดีในด้านบวก
เออ อย่างน้อยดีละ
ในนี้มันต้องแบบมันต้องมีชิ้นดีบ้างแหละ
นี่ดีดีแล้วดีแล้ว
มันต้องมีชิ้นดี คนแรกเราจะไปดูมัน
คุณเลยสงสัยว่ามันต้องมีอะไรดี
ผมก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้เลยเข้ามาสัมผัสเลยครับวันนี้
อ่า
อ๋อแต่รู้นะถ้าไม่เหมือนโดนแป้งนะ
เฮ้ย ไม่ไม่เหมือนคุณโดนนะผมจะบอกให้นะ
ผมไม่สระผมมาสามวันแล้วครับพี่
อ๋
โอเค
พร้อมพร้อมเลยครับพี่
โอเคโอเค
อโอเคโอเค ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโน้ตครับ
ชื่อโน้ต
คุณโน้ตดรุณเดช
ครับ
อายุไหนฮะปีนี้
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ครับ
อายุเยอะแล้วมากับแม่ได้ข่าวว่า
มากับแม่ครับ
คุณทำไมยังต้องมากับแม่ครับ
แม่เป็นห่วงฮะแม่เป็นห่วงฮะ
แม่
หน้าอย่างนี้แม่ยังเป็นห่วง
คุณชี้สิแม่คุณคนไหนคุณชี้ผมดูสิแม่คุณคนไหน เนี่ยแม่คุณเหรอ
ครับ
เอาคุณหนังเนี่ยฮะ
อ้าวคุณอัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกชายดิฉันค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณเป็นห่วงลูกคุณเรื่องอะไรครับ
เป็นห่วงกลัวมันจะฆ่าคนเป็นห่วงกลัวมันจะฆ่าคนนั่นแหละ
โหนี่ลูกปะต๊อกไงเออ
คุณพ่อคือป่าต๊อกเหรอครับ
ไม่ใช่ครับคุณพ่อคือแม่ผมเจอผู้ชายไม่ได้ครับ
มีผัว
หลายคน
เอ๊ะลูก
ครับ
เวลาที่ลูกจะพูดอะไรเนี่ยคิดถึงใจคุณแม่
ครับผม
ลูกพูดคุณแม่มีผู้ชายหลายคนแม่ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นนะลูก
ครับ
ตั้งแต่พ่อตายแม่จะเล่าให้ฟังบางท่านสงสัยว่าแม่เนี่ยมีผัวมากี่คน
เคยมีไหม อ่ะเดี๋ยวแม่ฮะแม่
ทำอะไรฮะ
อะไรลูก อะไรลูก
ทำอะไรฮะ
อะไรนี่แม่ทำอะไร
อันนี้นับว่าป๋าตายมากี่ปี
อ๋อ คุณพูดคุณทำอะไรที่เขาเชียร์ คุณทำอะไรที่เขาเชียร์คุณมานั่งนับตอนตอนพูดถึงแล้วคุณนั่งนับอีกผมก็เข้าใจผิด
ไม่ใช่พี่เก๊กนะว่าตายมากี่ปีแต่วันนี้ลูกอย่าคิดอะไรมากนะ
ครับ
ป๋าตายมาสิบสองปีให้เวลาแม่บ้าง
โอ้มองอาจารย์ไข่
เดี๋ยว ถามจริงถามจริงหันมองแอดวิทยาศักดิ์มั่งหรือยัง
คะ ลูกนะลูกจ๋าแม่จะสู้เต็มที่ลูก
ครับผม เอาไม้เก็บดีกว่ามันงั้นน่ารำคาญ พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อไม่ทิ้งแถวอ่ะ
ฮามากอ่ะคนสุดท้ายครับโอ้โหคนนี้น่ากลัวกว่าเพื่อนเลยพี่ดูหน้าดิ
วิกหมดครับพี่ช่วงวิกหมด
พี่คนอื่นเดี๋ยวนะคนอื่นได้ยาวทำไมเราได้สั้น
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำหมัดกำหมัดนิดนึง
เขาซ้าย
นั่นไงนั่นไง รับรองรุ่นนี้ไม่มีการตั้งการ์ดมึงต่อยมาเหอะมือมึงหัก
โดนโหนก
นี่ตรงนี้อย่าเรียกว่าโหนกแก้ม
อ่ะ
ถามจริงใครเข้าไปนั่งขัดสมาธิในนี้ มันถึงได้สูงแล้วไง
ตรงนี้เป็นหัวเข่าเหรอ
หัวเข่า
วาย
หัวเข่าทุกคนอยู่ข้างใน
หัวเข่า
ทำงานอะไรครับ
เล่นดนตรีครับผม
อุ๊
ฮะ
เล่นอะไรอย่าบอกเล่นกีตาร์กำคอถึงไหมเนี่ย
ตำแหน่งอะไร
เล่นตำแหน่งอะไร
ร้องร้อง
ร้องนำ
เป็นนักร้องนำและที่เหลือหน้าจะขนาดไหน ครับยิ่งเคยเคยคิดอยากต่อยพิธีกรไหม
ตอนตอนแรกยังยังครับ
ยังนะแล้วตอนนี้
ตอนนี้เริ่มเริ่มละเริ่มละ
ชักจะเริ่มแล้วฮะ
เดี๋ยวนะยืนคู่กันเลยฟอร์ดปะทะเสียงเอาเพลงอะไรครับเพลงอะไรของมาริวาน่าครับ
ลมเพลมพัดครับ
ลมเพลมพัด
เมื่อกี้เลยที่อาจารย์
เมื่อกี้เลยนะ
เมื่อกี้เลยครับ
ไข่เรา โอ้ มีประสาน มีประสานให้ด้วยอ่ะโอ้สุดยอด
อ่า
มาขันพี่
แต่ฟังยังไงก็ฟอร์ดอ่ะ
นั่นแหละผมถึงว่าผมโดนแกล้งแน่ๆคือแค่อยากจะมาแค่อยากจะมาเห็นหน้าอาจารย์ไข่เท่านั้นแหละ
แน่ คืออยากเห็นหน้าอาจารย์ไข่แล้วนะ
อยากเห็นหน้าจังๆสักครั้งหนึ่งครับ
กันชัยกันชัยแต่ผมบอกตามตรงนะร้องไปร้องไปนะผมกลัวอย่างเดียวกลัวเสียงล้ม เขาเรียนท่าอาจารย์ไงแต่เขาหงายเยอะไปไง A หรือ B นะครับ
ยกครับ
อาจารย์ลงมาทั้งคู่จะลงเลยฮะทั้งคู่เลยนะฮะ
สบายใจแล้วนะ
เสียงต้องรอคู่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเซียจะไปเจอผู้ชนะ
ครับต้าและโน้ต
ระหว่างโน้ตกับต้า
คนนี้หน้าแน่
ทำไม
น่าน่าจะโดนนะ
โน้ตน่าจะโดน
คุณโน้ตกับคุณต้า
ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคนได้น้อยเป็นยังไง
อ๋อเห็นแล้วแต่บอกว่าที่ได้น้อยเพราะว่าเขาเรียนแบบไม่เหมือนทุกอย่างครับ
ครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วถ้าจะร้องเรียนแบบต้องทำให้เหมือนทุกอย่างครับ
อ๋อถ้าเธอต้องมี
ผมนี่ไม่ได้คุยนะเหมือนไม่เหมือนตอนนี้ในซอยตั้งฉายาให้แข่งกับมารีฮวนน่าแล้ว
เหรอฉายาว่าอะไรครับ
ครับผม เมาหลับหมาเลียหน้าฮะเมาหลับหมาเลียหน้าฮะ
อ่ะโอเคเอาเพลงอะไร
เพลงอะไรครับต้า
โมลา
พร้อมแล้ว
โมราโมรา
ดนตรี
เช่นนางโมรา
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณต้า คุณมีไม้ของคุณไหมอ่ะ
คุณเข้ามาทำไม คุณก็มีของคุณ
คุณมีไม้ของคุณ
ข้อหาหมั่นไส้ครับ
ไปยุ่งกับเขาทำไม
แล้วก็ไปล็อกไอ้ไม้ก็ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเห็นเขาสภาพภายนอกอาจจะดูสกปรกนิดนึงแต่ยอมรับเมื่อกี้ที่เขาอ้ามานี่
ครับข้างใน
โมรา
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับ
ครับ
เป็นยังไงฮะ
กลิ่นปากล้วนๆเลยดิ จะถามทำไมอะ
ร้องต่อเลยไม่ได้เลยฮะถ้าร้องต่อนี่อ้วกออกเลยนะครับ โอเคนะ
กรรมการลำบากใจแน่ๆครับ
โอเคกรรมการลำบากใจเลย
เหมือนทั้งคู่เลยอ่ะ
หนักใจมาก
แต่ต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง A หรือ B
ยกครับ แต้มเดียว เจอกันแต้มเดียว
เอสาม บี สอง
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
ถามนิดนึงลุ้นไหมว่าเราเราหรือต้าใครจะอยู่ใครจะไปหรือเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราเหมือนแน่
อ๋อ ผมไม่ได้มั่นใจว่าเหมือนนะครับ
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่าเขาไม่ใช่อะฮะ
เสียงเนี่ย
โอเคเอาแล้วครับรอบต่อไปนะฮะ
เจอกันแล้ว
ต้องเป็นการเจอกันระหว่างโน้ตและเสียงอ่านาทีแล้ว
รอบสุดท้ายครับอาจารย์ไข่จะเป็นผู้เลือกว่าใครจะเป็นเงาเสียงของท่านเอง
พร้อมนะครับเพลงอะไร
ลมพีลมพัด
โอ้ตายตาย
เดี๋ยว
เสียหาย
ลองลองมีแมลงเข้าคอไง
เออยังไงยังไง
ไม่ใช่เข้าใจผิดนะพนักงานดูไม้ไม้เสียไปท่อนหนึ่งครับเมื่อกี้ และสาดูดีความโจ
เนี่ยซ้อมมากไปคอแหบ
ซ้อมมันก็ผสมโซดาซ้อมเพียวๆก็ตาย
อาจารย์ยังลังเล
อาจารย์ครับ ถ้ารักใครชอบใคร เจอใครข้างล่างอยากจะจับมือใครอยากจะหอมใครใครไม่ว่าใครขออย่างเดียวครับ
อะไรครับ
อะไรฮะ
อย่าหยิกไข่นะ ตอนนั้นโดนหยิกเขียวเลยครับแขน
เขาโยนโยนยิงแขนเหรอโอ้
ครับพอแล้วตลกเยอะแล้วมามา
โห ไปเข้าโต้โอเคดูครับว่าอาจารย์ไข่จะชอบ A หรือ B ครับ
วับ
A
ดวงแกดี
ดวงดีจริงๆเลย
เดี๋ยวจะหาว่าดวงดีอ่ะ
โอ้ย spirit spirit
เออ
จะมีในสุดยอด
สปิริต
ถูกใจตรงศิลปินแห่งชาติอนาคตไม่ไกลต้นอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วทำไมต้องทำให้ไข่เปิดกันด้วยล่ะ
จะได้เห็น
ก็เขาร้องเหมือนกว่าไง
ระหว่างคนสองคนคนหนึ่งไม่โดนแป้งนะถ้าในทางศิลปะเราไม่เป็นจุดเด่นพอแป้งปั๊บนี่ยิ่งเน้น
เออ
ครับผม
ขับเน้นเลย
และแน่นอนครับต้องขอบคุณอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าครับอาจารย์ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ